สวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคย Arther Ch นะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่ามีอีเวนต์ไม่น่าสนใจมาเยอะนะครับ แต่อีเวนต์นี้จี้ฮาโลวีนนะครับ ที่ผมอยากได้เลยคือบอทสวิตฟองสบู่นะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้ดูเนาะ ไม่ได้ใช้เพชรมานานแล้วนะครับ อีเวนต์ไนกี้ผมก็มีแล้วเนาะ ไนกี้ก็เลยไม่ได้หานะครับ เพชรมี สามหมื่นห้าพัน แล้วเนี่ย ผมอัดอั้นมานานแล้ว ผมขอสุ่มหน่อยเถอะ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรได้สามชิ้นนะครับ โอ้โห แพงน่าดูเลยนะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นผมจะซื้อทีละสองแพ็คนะเพราะว่ามันแพงอ่ะ โอ้โห แพงมาก เพื่อให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปซื้อสุ่มเลยนะครับ โอ้โห ซื้อเสร็จแล้วก็ต้องมาเลื่อนลงสุดท้ายเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าได้อะไรบ้าง โอ้โห โคตรเกลือเลยแม่เจ้า มีจี้เกลือด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห อย่างเกลือเลยนะครับ โอเค แต่ว่าใครที่เป็นสายสะสมจี้ผมก็แนะนำให้ทำนะครับ มันได้จี้เก่าๆด้วยเนาะ สำหรับใครที่จะทำอีเวนต์นี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ อย่าหน้ามืดตามัวซื้อรัวๆเนาะ มันแพงครับ สี่ร้อยห้าสิบ เพชร โอ้โห สุ่มโคตรแพง ไป เดี๋ยวเราไปสุ่มอีกรอบเลยนะครับ โอ้โห แต่ว่ามันได้จี้เก่าๆมาด้วยนะครับเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ สายสะสมห้ามพลาด เนี่ย ได้โข่ง S ด้วยนะครับ หายากนะครับ โข่ง S อะ แล้วก็สุ่มจี้ S มันออกง่ายนะครับ อีเวนต์เนี้ย หาแค่ ยี่สิบ อันเอง แต่ผมก็ถือว่ามันยังแพงอยู่ดี หา ยี่สิบ ชิ้นนู่นเนาะ ถ้าตีค่าเฉลี่ยออกแพ็คละอันนะครับ ตีไปเลยต้องซื้อทั้งหมด ยี่สิบ แพ็คนะครับ โอ้โห หมดหลายหมื่นนะเนี่ย ผมว่า จะซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มให้ดูต่อเลยนะครับ แต่มัน มันคุ้มที่ว่ามันได้จี้เก่าๆมาด้วยนะครับเนี่ย ดูดิ เห็นไหม ได้หมวกกันวิกด้วย หมวกสงกรานต์นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เอาไว้กันพิวเนาะ มันกันวิกได้สองรอบนู่นน่ะ ของดีๆมันก็มีมาเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ก็การันตีมาแพ็คละอันอยู่แล้วนะครับ จี เอส อะ สุ่มยังไงให้ได้ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ก็ต้อง โอ้โห หลักหมื่นอยู่แล้วอะ สุ่มอีเวนต์เนี้ยใครที่มีเพชรไม่ถึง หนึ่งหมื่น นะครับ ข้ามเลยครับ หมื่นห้าพัน ด้วยซ้ำมั่งเผลอๆอะ ผมว่า ป้าเดี๋ยวเราไปซื้อสุ่มกันต่อเลยนะครับเนี่ย โห แพงมากอะ ผมกดซื้อทีแม่งก็ช้ำใจไปทีอะ ผมจะซื้อไปรัวๆเลยนะครับ ผมขี้เกียจมากดหลายๆทีละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างเนาะ ประเด็นมันไม่ได้แค่จี้ในอีเวนต์อย่างเดียวอะดิ มันได้จี้เก่าด้วยเนาะ ถ้าคนที่คิดว่าจะเอาแต่จี้ใหม่มันก็ไม่คุ้มนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าคุ้มนะ ผมว่ามันได้จี้มาบวกด้วยเนี่ยเห็นไหมโอ้โห โดน Dimension ผมอยากได้มาให้ไกอาตั้งนานแล้วเนี่ย ผมยังไม่ได้เลยได้วันเนี้ย โอ้โห อารมณ์ผมแบบว่าไกอาแม่งตกยุคไปแล้วอ่ะ เพิ่งได้จี้สนับสนุนมานะ คือการันตีไปเลยนะครับว่า S จะออกแบบสามชิ้นออกอันหนึ่ง สามชิ้นออกอันหนึ่ง เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์หนึ่งต่อสามเลยเนาะ ใครดวงดีหน่อยก็อาจจะได้มาสามอันอย่างเงี้ยออกสองอันอย่างเงี้ยดีมากเลยนะครับ อันนั้นนะคือดวงดีเนาะ อีเวนต์นี้ผมว่าใครที่ไม่ได้ต้องการจะหาจี้ขนาดนั้น ผมก็ว่าข้ามไปก็ดีนะครับ มันอยู่ที่ดวงคนด้วยแหละ ไม่เชื่อคุณดูผมเปิดก็ได้นะ เห็นไหม สามชิ้นออกชิ้นเดียว สามชิ้นออกชิ้นหนึ่งเนี่ย บางทีก็ไม่ออกก็มีนะครับ เห็นไหม บางทีได้จี้ เอส กากๆมาก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ ก็เอาไปอัพจี้อยู่ดีอะ ไม่ใช่ว่าใครจะดวงดีได้จี้ดีๆมาก็มีอย่างนี้นะครับ มันต้องอยู่ที่ดวงด้วยอะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ผมก็แนะนำนะครับ เพราะว่ามันได้จี้บางจี้อาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้มีเพชรหนึ่งหมื่นขึ้นไปนะครับ ถึงจะมาสุ่มเนาะ ถ้ามีต่ำกว่าหนึ่งหมื่นนี่ผมไม่แนะนำเลยครับ ข้ามได้เลย เพราะว่าอีเวนต์นี้มันได้จี้เก่าด้วยนะครับ ดูดิ อาจจะไม่ได้ใช้แล้วก็มีเงี้ย Jetpack Counter เงี้ย โห จี้พระเจ้าเหาเลยนะ เดี๋ยวเราสุ่มต่อเลยนะครับ จนกว่าจะครบ ยี่สิบ เนาะ เนี่ยมันออก หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสาม อย่างเงี้ย คุณลองคำนวณดูดิ สี่ร้อยห้าสิบ ต้องซื้อ ยี่สิบ แพ็คอะถึงจะได้อะ เกลือไหมล่ะ ผมที่ผมอยากสุ่มเพราะว่าผมอยากได้ไอตัวกันวิกนะครับ ผมเลยมาสุ่มเนาะ อุ้ย ถุงมือไททันผมก็ยังไม่มีนะครับเนี่ย จี้เก่าๆผมที่ผมอยากได้ทั้งนั้นเลยนะ ผมสุ่มไป เจ็ดพัน กว่าเพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าผมได้มาทั้งหมดเท่าไหร่นะ สิบสี่ ชิ้นเนี่ย โห ถือว่ามันได้ยากอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปซื้อสุ่มต่อเลยนะครับ แต่ว่าผมได้จี้ดีๆมาก็เยอะอยู่นะครับ ถือว่าคุ้มอ่ะ ผมว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคเลย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ คนอื่นอาจจะว่าไม่คุ้มก็ได้ เพราะว่าอาจจะมีอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อรัวๆแล้วก็ไปสุ่มเลยนะครับเนี่ย แล้วก็สุ่มอันนี้มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้จี้ในอีเวนต์ด้วยนะครับเนี่ย และจี้เก่าๆด้วย โอ้โห สองชิ้นเนี่ย เห็นไหม ดวงดีแล้วเห็นไหม ผมว่ามันก็ได้ง่ายนะครับ เตรียมไว้สักหมื่นเพชรเนี่ย เห็นไหม มันก็ได้จี้แถมมาด้วย จี้ไว้อัพก็มี ผมบอกตามตรงเลย อีเวนต์นี้ค่อนข้างคุ้มนะครับ เดี๋ยวสุ่มรัวๆไปเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้แล้ว ที่มันคุ้มเพราะว่าอีเวนต์นี้มันได้จี้แถมด้วยนะครับ อีเวนต์อื่นมันหาแค่จี้ชิ้นเดียวนะครับ แต่ว่าอีเวนต์นี้มันได้แถมระหว่างทางด้วยนะ ผมก็แนะนำให้ทำเนาะ เนี่ยผมจะครบแล้วเนี่ย ยังไม่ครบหมื่นเลยนะครับเนี่ย คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะครับ ใครที่มีเพชรเกินหนึ่งหมื่นผมว่าแนะนำทำเถอะครับ เชื่อผม อีเวนต์นี้มันคุ้มนะครับ ได้จี้ที่เราต้องการด้วย แล้วก็ได้จี้แถมมาระหว่างทางด้วยนะครับ เนี่ยเปิดสามอันยังไงมันก็ได้หนึ่งอันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยคุ้มอยู่นะ ผมว่า เนี่ยผมเปิดไป เก้าพันเก้าร้อย เพชรนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันยังไม่ถึงหมื่นเลย เดี๋ยวเราไปทำการแลกจี้กันเลยนะครับ จี้บอทสวิตฟองสบู่ผมก็อยากได้มานานแล้วนะ แต่ขี้เกียจสุ่มเหมือนกันนะ เพราะว่าอีเวนท์ที่แล้วก็เอาโล่ไปเนาะ วันนี้ผมก็ปิดไปทั้งหมดทั้งสิ้น เก้าพันเก้าร้อย เพชรนะครับ วันนี้ตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ See you soon เจอกันครับผม